วิธีขายหุ้นในแอป WEBULL อันนี้เป็นแอปพลิเคชัน WEBULL ซึ่งสามารถซื้อขายหุ้นอเมริกาได้ที่ขั้นต่ำหนึ่งดอลลาร์ ผมซื้อหุ้น Starbucks ที่หนึ่งดอลลาร์ไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาขาย หุ้นที่เราซื้อไปนะครับปึ๊บ เห็นไหมว่า ราคาหุ้น Starbucks ก็คือ ราคาเฉลี่ย แปดสิบห้าจุด แปดสอง ดอลลาร์ จำนวนเงินที่ซื้อคือหนึ่งดอลลาร์ เราจะกดขาย กดขายนะครับ แล้วก็เลือกราคาเป็น คำสั่ง Market หรือราคาตลาด เลือกจำนวนดอลลาร์ที่ต้องการขาย
แกก็กับคุณชัยยาแล้วก็ ใกล้ๆ
ปึ๊บ
ก็เป็นคนที่มีโอกาสจะไปนะครับ เพราะคุณชัยยาเองก็ไม่ได้อยู่ไทยรักไทย นะครับ
กดคำสั่งขายนะครับ
ปีสี่ห้า นะครับเป็นมาแล้วทั้งหมดเก้าสมัย นะครับ แต่ว่าใน
ยืนยัน
สามสมัยแรกเนี่ยแกไม่ได้อยู่ไทยรักไทย นะครับแกอยู่ประชาธิปัตย์ แกอยู่ชาติพัฒนาแล้วก็อยู่ชาติพัฒนา จากมาอยู่ไทยรักไทยหรือเพื่อไทยเนี่ยในการเลือกตั้งหลังปีสี่สี่ต้นมานั้นแกเป็นคนมาถอนคะแนนของตัวเองแกไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นยังไม่มีปัญหาอะไร โอกาสไปยังมีสูง นะครับ มีใครมีโอกาสจะไปอีกชื่อคุณสุทินก็ยังไม่หายไปนะครับ ถึงแม้
โอเค กดขายนะครับ
ตอนนี้ยังอยู่
เลือกคำสั่งเป็นราคาตลาด
นะครับก็คือมาตั้งแต่พูดไทยจริง นะครับแล้วอันนี้ผมไม่ได้กล่าวหานะครับคุณสุทินก็ยอมรับว่ามีการพูดคุยกับไทย นะครับย้ำนะครับนี่ไม่ใช่การกล่าวหานะครับคุณสุทินเคยพูดมีการ
Market แล้วก็กดยืนยันครับ
แต่สำหรับผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็ไป นะครับปัจจัยเดียวที่ยังไม่ไป มีความกังวลว่าจะส่งผลให้ สถานการณ์
เรียบร้อยครับ
ยังไม่เป็นคนสีแดงนะครับ ภาพมันเป็น ยังไม่ค่อยแน่ใจ ทำให้พรรคไทยก็คือว่ายังมองภาพไม่ออกว่าเอ๊ะไปแล้วเนี่ยจะ หรือไปแล้วเนี่ยจะรอด นะครับถ้าไปแล้วมั่นใจว่าไปต่อได้นะครับคงไป แต่ตอนนี้กังวล นะครับว่าไปแล้วจะรอดหรือไม่รอด ประเมินสถาน
สำหรับการใช้งาน แอปพลิเคชัน WEBULL ผมได้ทำ playlist WEBULL ในช่อง YouTube Stock for Life Thailand แล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วย ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยได้ไปละ